ได้ทำป้อมปกเลยอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเปิดให้ลุงฟัง
อ่ะพูดอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
ก็ ฝากถึงลุงพลป้าแตนนะคะถึงมารอบนี้ถึงจะไม่ได้เจอลุงกับป้านะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมก็คือรอบก่อนนะที่ลุงไปกรุงเทพใช่ไหมกับพี่ชิดอะไรอย่างเงี้ยลงไปแบบด่วนๆเลยคือความจริงนุ่งนัดกับ FC ก็คือนัดกับพี่เล็กพี่วันสกร ว่าจะไปหาลุงนะคะก็โทรหาพี่ชิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโทรไปปุ๊บก็คือพี่ชิดบอกว่ามาไม่ทันหรอกเพราะว่าถ่ายรายการเสร็จแล้วในช่วง
อืม
5-6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอดได้ไปหาลุงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรค่ะแล้วก็รู้ว่าวันนี้ลุงกับป้าก็คือมีธุระสำคัญที่ต้องไปทำนะคะพร้อมกับยูทูบเบอร์เนาะซึ่งหนูก็ชมในคลิปแล้วล่ะก็คือป้าก็ทำถูกต้องแล้วนะคะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองหรือว่าความยุติธรรมนะคะให้กับตัวเองเนาะก็ส่งกำลังแรงใจไปให้นะคะแล้วก็ถ้าลุงพลดูคลิปนี้อยู่นะคะก็
อืม
ขอให้สภาพจิตใจนะคะแล้วก็ให้ลุงเข้มแข็งนะคะแล้วก็สู้ๆนะคะก็มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแต่ว่าก็อยากให้ลุงมองในสิ่งที่ ก็ยังมีคนที่รักคนที่หวังดีหรือว่าคนที่พร้อมที่จะ ส่งกำลังแรงใจนะคะให้ลุงนะคะผ่านพ้นเรื่องราวหรือว่าอุปสรรคต่างๆนำความยุติธรรมนะคะมาให้กับตนเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ดิศรมีอะไรจะพูดไหมคะ
ครับก็ ขอส่งกำลังใจให้กับคุณลุงนะครับแล้วก็คุณป้าแล้วก็ครอบครัวนะครับก็ ทั้งสองคนนะครับอดิศรกับนุกกี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้านะครับก็ว่างๆก็เข้าไปดูคลิปให้นะครับให้กำลังใจในโลกออนไลน์นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคนะครับขอให้ สิ่งที่คุณลุงทำนะครับนะในการช่วยเหลือนะครับ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมถึงช่วยเหลือ
สังคม
สังคมนะครับที่พาพวกเราทำนะครับแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ทำนะครับก็ขอให้แล้วก็รวมถึงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์พระพรหมองค์พ่อปู่ยศสุวรรณนะครับก็ขอให้ปกปักรักษาคุณลุงนะครับแล้วก็ครอบครัวให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค ให้ได้มีข่าวดีนะครับนะ เร็วๆนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเมษาเดี๋ยวถ้าปิดเทอมเดี๋ยวหนูมาเยี่ยมพี่ยูทูบเบอร์นะคะ
ครับ
อ่าค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณค่ะ ย่าชิกับ
ค่ะ
ป้าที่บ้านแล้วก็พี่ยูทูบเบอร์ก็คือดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศทั้งเย็นทั้งร้อนเนาะทั้งหนาวนะคะสกลนคร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภนะคะร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ค่ะสาธุสาธุเช่นกันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้จน น้ำตาไหล ค่ะเรื่องอะไร
อยู่กรุงเทพหนาว2 วัน แล้วก็ร้อน
อ๋อ <laughs>
<laughs> อยู่บ้านเราเห็น
นี่
ค่ะ
พากันใส่เสื้อกันหนาว
ให้ได้มาเร็ว
บอกอยู่ขอปู่ให้มาได้มาอยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะ
เออ
ๆอืม
ว่า อยู่มันรู้สึกมันเหนื่อย
เออใช่
มันลำบาก
เขาขอให้ได้มาอยู่บ้านไวๆให้ได้ย้ายมาไวๆมาอยู่กับเรา
อืม แม่ ได้กลับมาอยู่บ้าน
ปีนี้ก็ย้ายมาอย่างเมื่อเช้าสิ
นั่นแหละ มาอยู่
ยัง
ยัง
นุกขออยู่ถ้านุกสอบสพทได้ปีหน้านุกขอแค่แบบมาอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ยสกลนครนครพนมอะไรเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบ
อืม ใช่ ใช่แล้วก็ใช่มา
ถ้าเราอยากถ่ายคลิปหรือว่าแวะเวียนมาเยี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมใช่แล้วก็มา
มาได้ก็เหมือนกับพี่จ๋าจ่าเอ็มอะไรเงี้ยใช่แวะเวียน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ปีหน้า
มา
จะได้อยู่ด้วยกัน
ปีงูใหญ่ต้องขอปู่ขอทรัพย์
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อค่ะจ้ะ
การงานได้แล้ว
การงานได้แล้วเนาะ
ได้แล้วนี่ไงได้แล้ว
แล้วได้แล้วเนาะ
การงาน
เออได้แล้วไง
ได้แล้วการงาน
คราวนี้ขอทรัพย์
ขอทรัพย์
เออถ้าเรามีทรัพย์เราจะไปทำอะไรก็ได้
จ้ะ อืม
ทำธุรกิจอะไรก็ได้
จ้ะจ้ะโอ้จำไว้นะป้าไทยบ้าน
นะ ปีหน้า
ขอทรัพย์
ขอทรัพย์เลย
ข
อืม
อย่าชิอวยพรปีใหม่ให้หน่อย
ขอปู่ เออ เออย่าเอาที่อวยพรหน่อย
ค่ะค่ะก็ในขึ้นวันสิทธิขึ้นปีใหม่เนาะจะมาถึงนี้นะคะก็ขอให้ อานิสงส์กับตุ๊กกี้นะคะ กิจการงานนะคะใดๆก็ขอให้รุ่งเรือง การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล แล้วก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะคะแล้วก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะได้กลับมาเนาะอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะเราจะอยู่ด้วยกันเราเป็นครอบครัวใหญ่ แต่วันนี้ ย่าซึ้งน้ำใจมาก <laughs> ถึงยังไงก็ไม่ทิ้งลุงไม่ทิ้งป้าอยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ะ
อย่าร้องสิหนูจะร้อง
อย่าลองนะ
<laughs> นั่นแหละก็จ้าก็ขอให้เฮงเฮงปังๆนั่นแหละค่ะให้สุขภาพแข็งแรงนะลูก
สาธุสาธุ
จ้าร่ำรวยร่ำรวยค่
อ่า
ป้าก็ไว้พรให้ทั้งสองโชค
ะ
อืม
ดีเนาะ ก็อย่าพูดไม่ถึงที่เรา
ค่ะ
อ่ายังไม่พูดเลยจะร้องแล้ว
อย่าเพิ่งตีคุณย่า
เออเออ
ร้องไห้ตั้งแต่ไหว้ตรงโน้นแล้ว
ป้าไทยบ้าน
แค่นี้
เอาจริงนะเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ
แล้วมันโดนแบบนี้
อ่ะขอให้โชคดีตลอดปีนะ
อ่ะ อืม
ป้าแถวบ้านก็พูดได้แค่นี้
ครับสาธุ
โชคดี
ก็ ยูทูบเบอร์ก็สู้ๆและอดทนนะคะหนูรู้ว่า
ครับ สู้ไปกับลุงกับป้านะครับ
โดนผลกระทบเยอะ
อืม
ทุกๆช่องแหละแต่ว่า
อืม
เราต้องเข้มแข็งจากจิตใจของเรานะคะแล้วก็ใช้สติ มีสติเยอะๆไม่ว่าจะถ่ายคลิปจะทำอะไรต้อง มีความรอบคอบมากขึ้น save ตัวเองแล้วก็ถ้าเรา save ตัวเองเราก็จะ save ทุกคนได้
ค่ะ
วันนั้นได้ดูไหมที่กอดอ่ะ
ดู วันนี้ยิ่งผูกแขนลุงกับป้านะคือหนูดูผ่านคลิปก็คือหนูน้ำตาไหลไปด้วยเลยคือ เอ้ยเหมือนหนูทะลุจอออกมาเอออยากกอดให้กำลังใจลุงกับป้าจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็น
อืม อยากกอด อืม
ทุกคนแบบเหมือนอยู่ด้วยกันมาเนาะแล้วก็น่าจะแบบเป็นครั้งแรกที่แบบยูทูบเบอร์คือ อ่ะ
ได้กอด
ใช่ได้กอด
กอดลุงกอดป้า
เขาบอกมาว่าฝากกอดลุงหน่อยฝากกอดลุง
ลุงกับป้า
อืมอืม
หน่อย
มันซึ้งมากมันบอกไม่ถูกอะค่ะอืม
พี่นวัดเขาก็เลยจัดให้ก็เลยแบบร้องไห้กันทั้งงานเลย
อืม
ก็อยู่ด้วยกันเป็นอะไรก็ สู้ไปด้วยกันนะคะ
จ้า
ป้าที่บ้านร้องไห้แต่บ้าน
จ้า
เออ
มันจะร้องไห้ไม่เอา
เออจะร้องไห้ใช่ไหม
อ่ะไม่เอาไม่เอาค่ะอ่ะโชคดีโชคดีโชคดีค่ะจ้า
อ่ะ อ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อโชคดีปีใหม่เด้อ Happy New Year ครับ
จ้า จ้าโชคดีปีใหม่จ้า
ไปแล้วนะ
จ้า ค่ะเราก็ ค่ำๆยามแรงๆนะคะ FC นะคะ ค่ำๆยามแรงๆก็ FC ก็เดินทางกัน กลับไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวย่า ขอพร นะคะขอพร ให้ลุงป้านะคะต่อ เป่า จงดลบันดาลนะคะ ขอให้เรื่องร้ายๆขอให้กลายเป็นดี ขอให้ไฟลุกโชน ขอให้ฝนมาดับ ขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีขี่ม้าขาวมาช่วยลุงป้า ขอให้ ได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในโคกหนองนาแห่งนี้พืชร้ายๆขอให้กลายเป็นดี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันพี่ใหม่สวัสดีค่ะ